สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดชีวิตจริงชมพู่ อารยาแม้ใครจะมองว่าอวดรวย กลายเป็นภาพชินตาแฟนคลับไปแล้วสำหรับกิจกรรมช่วงกักตัวอยู่บ้านของซุปตาตัวแม่ชมพู่ อารยาเอฮาเกตที่มักจะเดินเล่นในสวนยายหนิงคุณแม่ของเธอที่เหมือนจะมีผักเกือบทุกอย่างให้เก็บมาทำอาหารเรียกน้ำลายชาวโซเชียลได้ทุกวันและในคลิปล่าสุดแม่ชมเขาพาสองแสบเดินสวนเพื่อเก็บมะละกอเก็บมะนาวและผักอื่นๆมานั่งปูเสื่อทำเมนูสุดแซ่บอย่างส้มตำเสิร์ฟทุกคนในครอบครัวซึ่งลีลาการจกตำบักหุ่งก็ทำเอาแฟนๆน้ำลายสอไปตามๆกันเป็นการตอกย้ำอีกครั้งกับกระแสข่าวที่ชาวเน็ตพากันชื่นชมในความติดดินของเธอต่างกับเน็ตไอดอลแกงเขียวหวานที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในตอนนี้และครอบครัวสุดน่ารักที่มีสองแสบคอยสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับแฟนๆอยู่เสมอสำหรับครอบครัวของซุปตาสาวชมพู่ อารยาเอฮาเกตที่ใครๆต่างก็พากันชื่นชมวิธีการเลี้ยงลูกน้องสายฟ้าและน้องพายุสไตล์ของเธอนั้นติดดินมากๆโดยสาวชมพู่ก็มักจะโพสต์โมเมนต์น่ารักน่ารักของการเลี้ยงน้องสายฟ้าน้องพายุแบบสไตล์บ้านๆเรียบง่ายให้ลูกได้รู้จักซึมซับธรรมชาติให้กินผลไม้ไทยๆขนมไทยๆเล่นดินเล่นทรายเพื่อสอนให้ลูกไม่ได้ติดหรูฟุ้งเฟ้อจนเกินไปและล่าสุดคุณแม่ซุปตายังได้พาลูกชายทั้งสองไปเล่นว่าวกันกลางทุ่งรับลมยามเย็นซึ่งเจ้าตัวได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมจะเห็นได้ว่าสองแฝดสนุกสนานมากทั้งได้วิ่งเล่นในทุ่งหญ้ากว้างๆและได้เล่นว่าวที่เรียกได้ว่าเป็นการละเล่นของไทยมาตั้งแต่ในอดีตท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Social News ขอบคุณครับ